สวัสดีนะครับเช้าวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับคำเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมื้อนี้นะครับง่วงยังไม่ได้เข้าสนามเต็มบันไดนะครับ แต่ว่าบรรยากาศคึกคักคือเก่านะครับมื้อนี้นะครับ เวียดนามก็ซื้ออยู่ เวียดนามก็ซื้องัวอยู่นะครับ เบิ่งกันนะเวียดนามซื้อใหญ่ๆจักบาท งัวเนื้อเวียดนามซื้อใหญ่ๆจักบาท โอ้มันหายเลย งัวมันหาย
สองหมื่นห้านึง ขาดทุนสามพันกว่า
ใส่ใหญ่ๆนะครับ เศร้าหาเวียดนามให้เศร้าหา
ขายไม่ได้ครับ จบจบแล้ว
อีกฮะ
อืม
ขาย
อืม เอาได้กันมาเศร้าสี่ป่ะ อืม
เอาไปเลี้ยงไว้อีกก่อน
Không bố nào. Này bố con bố rẻ bố ngon rồi.
อ่ะ โอ้โอ้ มันตื่นกับปองสี สีเมดซื้อจนสีเมดมา
ขาดทุนสี่พัน
อืม นะครับหอยมาครับจน
พอมาชื่อพอชื่อจังก็แบดฟันนั่นก็ บ่ได้นะ
หอยมาซื้อมาเศร้าเปลี่ยนขายเศร้าสี่นะครับ ร้อยห้าสิบอยู่นะครับสูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับร้อยห้าสิบครับ ครับ ครับ หางเวียดสื่อเศร้าสี่นะครับ เอา ใหญ่ๆ ร้อยห้าสิบห้าบวกร้อยเวียดให้แล้วไม่ได้ครับว่า
โอ้ยเวียดมันให้ รอดเจ็ดหมื่นแน่
ร้อยเจ็ดหมื่น
เออ ผมว่าจะเอาเจ็ดหมื่นขวมไป
ตัวสามหมื่นหกสามหมื่นเจ็ดเนี่ย ปานว่าอยากได้ตัวละสามหมื่นขวบสามหมื่นหกสามหมื่นเจ็ด เวียดมาให้สามหมื่นห้า รุ่นนี้นะครับ ร้อยห้าสิบห้าบวกใหญ่ๆนะอ้วนนะครับโครงสร้างใหญ่นะครับ อ้วนนะครับ
โอ้ยเก็บบ่ถือ
นะครับ
ไปถือ
เอาไว้นะเวียดนะ ครับ เวียดยังซื้อถือคือเก่านะครับ ไปย่างไปรอเบิ่งกันนะ
ลูกพี่ชื่อป่ะ ลูกลูกพี่ชื่อป่ะ ต่ออยู่ต่ออยู่
อืม อืม
ขายป่ะ มองขายตัวไรขายได้ เฮ้ยบอกหกหมื่นยังไทย
อืม
เท่าไหร่ไทย
สองตัวนะครับ
ขาดทุนเยอะ
ครับ เวียดมาให้ สามหมื่น หน่อยๆนะครับสองตัวหกหมื่นยังนะครับ
ไปอันมันตบลุ่น
บ่ถึงบ่ถึงบ่ถึงตัวละสามหมื่นห้านะครับ
Mình mình to chú chú táo lại múa. Nó mới làm bên nào đi dài.
โอ้ วัวแม่นะครับ อ่ะ มันว่าจะได้มือ ร้อยยี่สิบบวกนะครับ
Được không?
สามสิบเจ็ดร้อยไหม
Chết lòi bảy lòi hà lòi.
หมื่นสาม
ขายว่าได้
เปิดประหมื่นสามนะครับ อ้วนๆเนียนๆ
บอกไฟพักเดียว
เงินหมื่น หกพันหกร้อยครับหมื่นหก สูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับแต่ว่าโครงสร้างบ่ใหญ่ปานใดนะครับ
มันมันนอนมันนอนอยู่นี่แต่ว่าอย่างเดียวอย่างเดียวอย่างเดียว
ฮะ กำลังกำลังหาเงิน หาเงินไปเบิ่งบังไฟสนุกนะ <laughs> ขายงัวไปเบิ่งบังไฟนะครับช่วงนี้นะครับ อืม ช่วงนี้บังไฟก็ตกใส่งัวหลายอยู่เด้อนะครับ ครับ โอ้ นี่ไปเวียดนามมัน โอ้ อืม นะครับ ไปเวียดนามมาแล้วนะครับ งัวสาวงัวเลี้ยงเป็นยังไงนะ ครับ สูงร้อยสามห้าบวกร้อยสี่ งัวสาวงัวเลี้ยง ครับ งัวเลี้ยงขายจักบาทครับป๋าแบบนี้ ขายแล้วบ่ครับ ได้ขายแล้วไปไหนนึง อืม ว่าขายแล้วซั่น ขายเป็นเนื้อแล้ว ได้ขายเป็นเนื้อแล้ว ไปเบิ่งขายตลาดมันนะมีครับ งัวโค้งราขายไปแล้วเก้าพันซั่นนะครับ
นี่ของพ่อใหญ่นี่นะ ตัวน้อง
อืม
บาทนะบาท สี่พัน ตัวนี้ ห้องสี่พัน เออห้องสี่พันห้าตัวนี้หมื่น
หมื่นสี่พันห้าร้อย
ตัวนี้หมื่นสามพันห้าเนี่ย
อันนั้นหมื่นสามเนาะ
นี่ตัวแรงนี่
อ่ะ สูงร้อยสี่สิบบวกนะหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ สาวน้อย นะครับสาวพร้อมผสมนะรอบผสมนะครับ
ราคาเดียวกันของตัว
ครับ หมื่นสาม หมื่นสามสองตัวนะครับ ราคาเดียวนะครับ หมื่นสามพันห้าร้อย ไหนเนี่ยนะครับ ไซส์ร้อยสามสิบนะโครงสร้างดีนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต่ำแต่ว่าโครงสร้างดีตัวนั้นยาวสูงอยู่นะครับ งามคนละแบบนะครับงามคนละแบบนะพี่น้อง อันนี้ได้สูงนะครับ นี่ได้สูงนะหมื่นสาม อันนี้หมื่นสี่พันห้าร้อย แม่แยกลูกท้องว่าง
แม่ลูกสมไว้แล้ว
นะครับผสมไว้แล้วนะครับ
สายเลี้ยงเล่น
ครับ
สายเนื้อว่าผสมอันนี้ของแท้สมไว้แล้วเดือนแล้ว
ครับผสมไว้แล้วนะครับ
ผมตัว
หมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับใส่เบอร์นะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
เก้าหกห้าศูนย์
เก้าหกห้าศูนย์นะครับสนใจโทรมาสอบถาม ท้องที่สองมัน
ช่องสอง
ท้องที่สองนะครับ
นะครับ
ครับ สมมติครับ อ่ะนะครับ สูงร้อยสามสิบบวกอยู่นะร้อยสามห้านะครับ ร้อยสามสิบร้อยสามห้านะครับ เครื่องดำๆนะครับ ครับ สดๆใหม่ๆนะครับ ครับ สาวหน่อยมี ครับสอง
ไอ้มุ่น หมื่นสามห้าร้อยเด้เนาะ เออหมื่นสามห้าร้อย
สองสาว <laughs> อืม ต่อได้อีกอยู่ป๋ามาต่อได้
สิบสามห้าร้อยคือกัน
อืมเอา เนี่ย เอาสองสาว มากันหลายทีมนะ
ได้ลูก
ครับผม แม่ลูกมีแต่ผมมีคนขายนะก็เห็นคนขายนะครับ
ลูกนี่พ่อกันนะแม่ใหญ่
แม่ไงขายจักบาทครับ
แม่
อยากจักบาทด้วย
เอื้อนไปสามหมื่นล่ะ
สามหมื่นแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับแม่ลูกดู ได้ลูกมาจากตัวละหนึ่ง
ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองนะครับสามหมื่นร้อย สี่สิบห้าบวกร้อยห้าสิบดอกนะครับความสูงนะครับ ขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยนะครับ ติดหูกระทบมาหน่อยนึงนะครับ นะครับติดหูกระทบมาหน่อยนึงนะครับ ลูกตัวที่สองนะ น้ำนมดีด้วยล่ะนะครับขาดน้ำเลี้ยงแต่ว่าน้ำนมดีอยู่นะครับ โคมสามหมื่นนะครับ ต่อได้อีดอกครับ สนใจติดต่อได้เบอร์เลยนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามหกห้า
สามหกห้า
หกสองหนึ่งสี่
หกสองหนึ่งสี่นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะ ว่าอยู่ไม่ว่าดีนะครับสนใจก็นะครับแวะไปเบิ่งได้นะครับใกล้ๆนะครับ วันนี้นะครับโคมใหญ่ๆก็มีนะครับ โครงสร้างใหญ่อยู่นะครับเอาไปเลี้ยงเบิ่งนะครับ ส่วนท้ายตลาดก็ ครับลอยๆอยู่นะครับ มื้อนี้ราคางัวก็ยังอ่อนอยู่นะครับ ราคางัวยังอ่อนอยู่นะครับ ครับ ใส่หน่อยๆก็ติดเพดานเหมือนนะครับชนเพดานคือเก่านะครับ ครับ ชนเพดาน ร้อยเลี้ยงกับหมื่นสองหมื่นสาม ครับใครอยู่วังวังช่วงสงกรานต์วังหันนะครับ ช่วงสงกรานต์วังหันกับนะครับ มันบ่มีตัวใหญ่ส่ำนี้นะครับ